สวัสดีครับผมเอ๋แปดเจ็ดขายรถไปน้ำเรียนดนตรีพร้อมครับวันนี้มีเรื่องเล่าดีๆมีรถไปใส่การใส่งานมานำเสนอจะเป็นอย่างรอชมครับก่อนอื่นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับโฮแซวเรคคอร์ดศิลปินรถบ้านมือสองครับ เบอร์โทรผมอยู่ข้างล่างนะครับ add ไลน์จากเบอร์โทรได้เลยอ่ามาชมกันครับวันนี้ผมมี ผู้ใดที่หารถไปใส่การใส่งานไปค้าไปขายอยู่นี่ครับ Mitsubishi อ่า Triton GLX เป็น cab นะครับเป็น cab ปี สองพันสิบสอง รถปีใหม่นะครับ สองพันสิบสอง ที่ว่าราคา ประหยัดแท้แล้วก็ได้รถคุณภาพดีเป็นเครื่องดีเซลครับ สองพันห้าร้อย ซีซี เป็นตัวพิเศษนอกกระจกไฟฟ้าอ่าทุกอย่างครบๆเอามาเบิ่งกันครับโดยรวมสีสันผมตีให้อ่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สวยๆแบบนี้อาจจะมีรอยน้อยเนาะรอยขนแมวแบบนี้เพราะรถเดิมๆฝากระโปรงบ่ได้เฮ็ดนะครับฝากระโปรงบ่เคยเฮ็ดสีเลย แต่สิมีห้อยขนแมวห้อยดันนิดๆน้อยๆห้อยสะเก็ดหินประมาณนี้แหละครับและโดยรวมผมว่าบ่น่าเกลียดเพราะว่าคงสิบ่ได้เบิ่งไกลขนาดนั้นดอกอ่ากันส้นกันส้นสีเดียวกับตัวรถไฟหน้าใสๆแบบนี้นะครับไฟหน้าใสๆเลยรถคันนี้ได้ความใสรถมือเดียวป้ายแดงนะครับคันนี้มือเดียวป้ายแดงเลยอ่าด้านข้าง ล้อแม็กสิบห้านิ้ว สิบห้านิ้วจากโรงงานยางสวยๆนะครับยางบิสโตนเลย ซี่เส้นสวยๆมีไฟเลี้ยวที่แก้มแบบนี้นะครับไฟเลี้ยวที่แก้มแล้วสวยๆแบบนี้กระจกมองข้างโครเมียมอ่ากระจกมองข้างโครเมียมปรับไฟฟ้าน้ำครับอ่า ปรับไฟฟ้าน้ำ มือเปิดตกแต่งด้วยโครเมียมแล้ว บันบังแดดกระจกมีแล้วนะครับกันสาดกระจกมีให้แบบนี้สวยๆครับ โดยรวม แถมตัวนี้มาพร้อมครับแถมเหล็ก roll bar มาพร้อมแถมเหล็ก roll bar มาสำหรับผู้ใดที่ อยากบรรทุกสิ่งของยาวๆเป็นเหล็กเป็นหยังก็สามารถพาดแล้วก็มัดได้ประโยชน์ใส่สอยก็ถือว่าโอเคครับตัวนี้ครับยางหลังยังเต็มๆอยู่นะครับบิดโตนมาแบบนี้ ด้านหลัง อ่าไฟถ่ายยังบ่แตกนะครับกันส้นเดิมมาจากโรงงานนะครับนี่ กันส้นเดิมมาจากโรงงานไปเลยเขารูปเขาส่งสวยๆแบบนี้ล่ะเขารูปเขาส่งสวยๆแบบนี้เลย อ่าโลโก้โลโก้ยู่ครบนะครับอ่าสติกเกอร์ ไฟเบรกดวงที่สามรถคันนี้ได้ความเดิมนะครับแล้วก็ที่สำคัญมือเดียวเลยเอาไปใส่งานสบายๆได้ปีสูงๆ ไฟท้ายสวยๆด้านท้ายอ่า ฝาถังน้ำมันก็ติดอ่ากันรอยไปแล้วสวยๆแบบนี้โครเมียมคัสซี่สวยๆครับตัวนี้คัสซี่สวยๆ คัสซี่โอเคเลยสวยๆอ่าบ่มีผุแท้ครับบ่มีผุแท้ ยางบิสโตนปียี่สิบเอ็ดนะครับยางเมื่อกี้กลมเบิ้งเห็นปียางแล้วยางปียี่สิบเอ็ดอ่าด้านหน้าก็ ด้านซ้ายก็โอเคสวยๆแบบนี้อืม มีไฟตัดหมอกก็พร้อมมีไฟตัดหมอกก็พร้อม ผู้ใดอยากได้รถไปใส่งานแล้วก็ราคาบ่แพงที่สำคัญในรถปีสูงนะครับผมว่าตัวนี้เป็นตัวเลือกที่ดีเลยกระจกบานหนายังเป็นของเดิม บานหนายังเป็นของเดิม ภาษีหกเก้า ภาษีหกเก้าฟิล์มมีรอยนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผู้ใดอยากนั่นเดี๋ยวผมแถมให้ แถมฟิล์มไม่ให้ไปรถ ภายในนี่ครับคันนี้สะอาดมากครับเพราะว่ามันเป็นรถมือเดียวเลย เบาะ อ่าเบาะกำมะหยี่สีดำสลับกับเทาแบบนี้ เป็นเบาะมาจากโรงงานหมดเลย สะอาดสะอาดคอนโซลคอนโซลกลางไปหนาสวยๆเลยครับวิทยุเดิมโรงงานนะครับวิทยุเดิมของโรงงาน นี่ผาหลังคาสะอาดสะอาดปกติรถปิกอัพสิบ่ค่อยเห็นสะอาดสะอาดจังซี่เนาะ ปืนผมสำคัญเลยผมยึดการสปาให้รับรองว่าเอาไปใส่กันแบบสะอาดสะอาด สบายใจหายใจได้เต็มปอดมาเบิ้งในห้องแคปครับป่านนี้ เบิ้งในห้องแคปกัน นี่สะอาดมากเลยครับ เบาะนางเบาะคนพิงมีครบครับแล้วก็แน่นๆพร้อมยังบ่ยุบจักจุดนะครับเนาะนี่แผงประตูสวยๆกระจกทุกบานขึ้นลงไฟฟ้ามาแผงประตูสวยๆแบบนี้ เดี๋ยวเราเบิ้งในส่วนของ กระบะนี่ รถคันนี้บ่เคยเจาะกระบะนะครับเรื่องไล่เนื้อสวยๆเลย ไล่เนื้อสวยๆรถบ่เคยเจาะกระบะเลยครับแต่ของตะเข็บเดิมๆนะครับ นี่น้ำมุมมันสีบ่บ่มีห้อยฉีกนะครับรถบ่ได้บรรทุกหนักมาอืมสองฝั่งสองฝากสองฝั่ง อ่าบ่เคยนั่นมา กระบะบ่บ่มีอ่าสนิมนะครับผมเปิดได้เบิ่งก็ได้ที่เป็นคราบดินซื่อเป็นคราบดินซื่อมาเบิ่งเลยครับเพราะมันสนิมเนาะเป็นคราบดินซื่อ ก็ยังสวยแต่เข็บ อ่าฟ้าท้ายก็สวยๆแบบนี้ อืม โดยรวมผมว่าโอเคเลยล่ะ เอาไปใส่การใส่งานกันเดี๋ยวเรามาเบิ่งในส่วนของ ฝั่งคนขับที่นี่ รถคันนี้ขับดีเลยครับได้พวงมาลัย power นำนี่พวกอ่า แผงประตูยังสวยๆสะอาดสะอาดอันนี้บ่มีแตกยังมอง กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าขนาดเบาะคนขับยังบ่ยังบ่ยุบเลยครับอ่าเบิ่งเลยยังบ่ยุบปกติรถการใช้งานนี่เบาะอย่างหน่อยว่าคนขับต้องยุบเพราะว่าเป็นจุดที่ใช้งานดูที่สุด พวงมาลัยกันแน่นๆครับนี่พวงมาลัยแน่นๆ เบิ่งเลขไมล์กันเลขไมล์อยู่ สองแสนสองหมื่น ครับ สองแสนสองหมื่น อ่ารถปีสิบสองไมล์ สองแสนสองหมื่น รถแล่นทั่วไปบ่ได้บรรทุกหนักอ่าว่าเบิ่งโลโก้สติกเกอร์ตรงนี้ยังอยู่นะครับ สติกเกอร์ตรงอยู่บาร์โค้ดก็ยังเหลือ บาร์โค้ดก็ยังเหลือเหลือ เดี๋ยวไปเบิ่งในส่วนของห้องเครื่อง เออ ส่วนของของเครื่องอ่ามาเบิ่งความเดิมก่อนครับ นี่ครับน็อตฝากระโปรงก็ยังบ่เคยขันนะครับน็อตคันนี้ฝากระโปรงบ่เคยขันอ่าเพจยุดครบเพจยุดครบอ่าแก้มเกื้อมมากครับนี่เดิมๆแบบนี้เลยครับ แก้มเดิมๆมา ข้านเดิมๆห้อยอาร์คห้อยหยังอยู่ครบเนาะครับ ห้อยอาร์ห้อยเอิกอยู่ครบไปฝั่งซ้ายอยู่ครบแบบนี้ครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยขันอ่าฝากระโปรงเนี่ยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> ที่สำคัญ แผ่นกันก็ม้วนยังแน่นๆนะครับยังว่าท่านยุบเลย เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลนะครับพอเราตัวนี้มีสองบล็อกบางท่านอาจจะสงสัย ตัวนี้ผมจะเน้นย้ำว่าเป็นดีเซล สองพันห้าร้อยซีซี ปกติเท่านะครับเทอร์โบแปรผันนะรับรองว่าประหยัด พลังงานประหยัดเชื้อเพลิงเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องกันเบิ่งครับ นี่ครับ ติดเบาๆเงียบๆเรียบๆเลยครับ เบาๆเงียบๆแบบนี้ รับรองว่าไปใส่กันสบายๆครับ ชักจงชักแสเบิ้งไม่มีควันไม่มีไอแท้ครับ อ่าใส่กันยาวๆเลย อ่า ใส่กันยาวๆเดี๋ยวมาฟังราคากันครับ ฟังราคากันสำหรับ Mitsubishi Triton สองพันห้าร้อย ซีซี ตัว จี แอล เอ็กซ์ ตัว cab นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลพวงมาลัย power อ่าพวงมาลัย power เป็นตัวพิเศษ กระจกมองข้างขึ้นลงไฟฟ้า กระจกมองข้างปรับไฟฟ้ากระจกสองบานขึ้นลงไฟฟ้านะครับนี่ตัวนี้ผมเปิดราคาเบาๆครับ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันบาท แสนหกหมื่นแปดพันบาทในรถปี สองพันสิบสอง นะครับปี สองพันสิบสอง เลยผมว่ากับหนาใส่หน้าแบรนด์มิตซูนี่ก็ถือว่าทนไปอีกแบบหนึ่งถือว่าทนแล้วก็ อัตราเร่งมันดีเลยล่ะอ่าหนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันบาทได้รถปีใหม่ๆพวงมาลัย power ไปใส่เบอร์โทรผมอยู่ข้างล่างครับอ่า add ไลน์จากเบอร์โทรได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ครับช่องเฮาโฮแซวเรคคอร์ดศิลปินรถบ้านมือสองสิบ่ได้พลาดรถดีๆสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆนะครับเนาะ สำหรับผมกับไททัน สำหรับลุยการลุยงานไปสำหรับใบค่าไปขายคันนี้ก็จะฝากไว้ซ้ำนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามาชมช่วงนี้อากาศหนาวแล้วดูแลสุขภาพด้วยสวัสดีครับผม
รถบ้านมือสองราคาถูก คัดสรรรถคุณภาพ บริการด้วยความซื่อสัตย์ และจริงใจ อยากซื้ออยากขายขอให้บอก ใกล้ไกลส่งได้ถึงที่ ที่นี่แปดเจ็ดบุญเลิศคาเซ็นเตอร์